สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับแม่ครูเอมนะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องสระในภาษาไทยนะคะ สระในภาษาไทยจะมีทั้งหมด 32 เสียงนะคะ แต่วันนี้แม่ครูเอมนำมาเพียงแค่1เสียงนะคะ ก็คือสระอานั่นเอง สระอา อ่านสะกดคำว่าอ อา อา นะคะ ต่อไปมาดูสไลด์ถัดไปกันเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการอ่านแจกรูปนะคะ ข้อที่1นะคะ ตัวที่1ก็คือพยัญชนะกอไก่ เมื่อเรานำมาผสมกับสระอา จะอ่านออกเสียงว่ากอ อากา นะคะ ต่อไปพยัญชนะจอจานนะคะ เมื่อนำมาผสมกับสระอานะคะ จะอ่านออกเสียงว่า จอ อา จา นะคะ ต่อไปพยัญชนะดอเด็กนะคะ เมื่อนำมาผสมกับสระอาจะอ่านออกเสียงเป็นดอ อา ดา นะคะ ต่อมาพยัญชนะมอม้า เมื่อเรานำมาผสมกับสระอาจะอ่านออกเสียงว่ามอ อา มา นะคะ ต่อไปพยัญชนะบอใบไม้ เมื่อเรานำมาผสมกับสระอาจะอ่านออกเสียงว่าบอ อา บา นะคะ ต่อมาพยัญชนะปอ ปา นะคะ เมื่อนำมาผสมกับสระอา จะอ่านออกเสียงว่า ปอ อา ปา นะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ของสไลด์นี้ก็คือพยัญชนะออะนะคะ เมื่อนำมาผสมกับสระอา จะอ่านออกเสียงว่า อ อา อา นะคะ ต่อมาเรามาดูสไลด์ถัดไปกันเลยนะคะว่าเราจะอ่านออกเสียงตัวสะกดอะไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูจะพาอ่านสะกดคำนะคะ โดยที่ สไลด์นี้จะมีการนำรูปภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ รูปภาพที่เห็นเป็นรูปอะไรคะในช่องสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปตาใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันนะคะ เมื่อตอเต่าผสมกับสระอาจะอ่านออกเสียงว่าตอ อา ตา นะคะ ต่อไปในรูปช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างรูปที่2นะคะ ก็คือเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปขานั่นเองนะคะ เมื่อขอไข่มาผสมกับสระอา จะอ่านออกเสียงว่า ขออาขา นะคะ ต่อมาเรามาดูสไลด์ถัดไปกันเลยนะคะ นักเรียนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ ให้อ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ ลองหัดฝึกอ่านดูนะคะ ต่อมารูปที่เราเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปขวดยานั่นเองนะคะ เมื่อยอยักษ์นำมาผสมกับสระอานะคะ จะอ่านออกเสียงว่า ยอ อายา นะคะ ต่อมารูปด้านล่างที่เราเห็นนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปกานั่นเองนะคะ เมื่อพยัญชนะกอไก่ มาผสมกับสระอา จะอ่านออกเสียงว่า กอ อากา นะคะ ต่อมา สไลด์สุดท้ายแล้วนะคะของ วันนี้นะคะ ก็คือ รูปที่เราเห็นเป็นรูปอะไรคะ คือรูปคุณตานั่นเองนะคะ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราจะมาอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ตา ก็คือตอเต่านะคะ เมื่อนำมาผสมกับสระอานะคะ จะอ่านออกเสียงว่า ตอ อา ตา นะคะ ต่อมารูปสุดท้ายนะคะ ก็คือ รูปม้าหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นรูปลานั่นเองนะคะ ลาพยัญชนะลอลิง เมื่อนำมา ผสมกับสระอา จะอ่านออกเสียงว่า ลอ อา ลา นะคะ ต่อมา อยากจะฝากผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อยากที่จะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปฝึกซ้อม ฝึกอ่านคลิปนะคะ เพื่อที่เปิดเทอมมาเราจะได้มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้คุณครูขอจบขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ